สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ต่างประเทศแล้วก็เมืองไทย วันนี้พี่กัญญาก็ มาทำ Gas installation อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ห้าเนาะมีนา สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็จากห้องครัวสู่หลังบ้านนะคะ ตามนี้เลยค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ วันนี้ก็งานเล็กค่ะ งานไม่ใหญ่เนาะ ลำเลียงท่อต่อแก๊สเสร็จแล้วนะคะ ก็เทสงานนะคะ
Hier. Okay, daar is hulle almal aan. Hey.
<laughs> Very nice. <laughs> It's working.
I had a, one in my old house and I'm just so glad I got back to happy met hulle.
ลองงานกันนะคะท่านผู้ชม ก็เสร็จแล้วนะคะ พี่ก็ได้ต่อสายไฟที่เอาเว่นแล้วก็ เตาแก๊สของเราด้วยนะคะ อันนี้ก็งานเล็กๆนะคะ ก็ใช้เวลาไม่นาน
Look how nice it looks.
Beautiful ค่ะ กำลังแพ็คของไปงานต่อไปนะคะท่านผู้ชม นี่ก็เป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ กันยาก็เป็นงานแรกงาน แรกของวันเลยนะคะ วันนี้ งานเล็กๆนะคะ เตาแก๊สน้อยๆ เตาอบน้อยๆค่ะ บ้านของคุณป้านะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วค่ะ